พอดีว่าวันนี้เบื่อที่จะนั่งรถเองแล้วครับทุกคนก็เลยอยากจะ มาขับรถบ้างนะ วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรพอสหรือว่าปอร์เช่กันแน่ ไม่รู้นะเพราะเราไม่เคยมีนะครับทุกคน เดี๋ยวอยากให้ดูตัวรถกันนิดนึงอ่ะดูดูดูทุกคน เป็นไง FC ของเราว่าไง ถูกใจไหมเหมาะไหมเหมาะที่ควรจะซื้อมาติดไว้ร้านสักคันหนึ่งไหมแล้วก็เอามาขับเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยเนอะหรือว่าอยากจะดูภายในไหม เรากดยังไงวะ ได้ไหม โอเคเปิดได้นะ ลองดูภายในนิดนึงนะทุกคน โอ้โห ดูครับทุกคน แม่ขอลองไปนั่งสักครั้งในชีวิตได้ไหมอ่ะลองดูแล้วกัน เดี๋ยวเราลองไปนั่งดูนะทุกคน อ่ะตากล้องเจอครับลองไปนั่งนะนั่งมันก็แบบนิดนึงนะรถมันเตี้ย โอเค ลองนั่งให้ดู โอ้ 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 โอ้โห ทุกคน รู้สึกว่า เหมาะกับไอซ์ไหมครับ เป็นไง ถ้าเหมาะกับไอซ์ก็กดติดตามไอซ์เพิ่มนะ